ทำใจให้นิ่งให้ได้ หายใจเข้าท่องว่าพุท หายใจออกท่องว่าโธ ฝึกใจให้นิ่ง สมมุติว่าเสือกำลังมา เสือโคย เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน หายใจเข้าท่องว่าพุท หายใจออกท่องว่าโธ ฝึกให้เป็นคนใจเย็น อย่าใจร้อน อย่าวอกแวก ครับ พี่นั่งสมาธิอยู่ครับ น้องปุณกดให้ได้ลูก กดให้นิ่งให้ได้ ถ้าเราทำได้นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ง่วงแล้วหนึ่งคน <laughs> บ่นอะไรนี่คอย พี่นั่งสมาธิอยู่ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นไงบ้าง ฝึกให้คิดก่อนจะพูด ไม่จำเป็นต้องพูดทุกคำที่คิด ตอนนี้ประมาณจะ3นาทีละ เก่งมาก อย่างน้อยก็3นาทีที่สงบได้ กดใจให้เย็น หายใจเข้าลึกๆ ท่องว่าพุท หายใจออกช้าๆ ท่องว่าโธ ไปเรื่อยๆ คนใจร้อนน่าจะเสียเปรียบคนใจเย็นนะบางหลายๆอย่าง ไปนั่งข้างน้องบินไปพี่บินฝึกสมาธิอยู่ เอาตรงนี้ครับ ดูพี่นั่งสมาธิ
อะไรพูดช้า
เราก็จะบังพี่เดี๋ยวพี่ใจยกแล้ว หายใจเข้าเรียกว่าพุทหายใจออกเรียกว่าโธ กดให้นิ่งให้ได้ ผ่านแล้ว5นาทีถือว่าทำได้ดีมาก
กี่นาทีแล้วอ่ะ
5ละ
ต้องทำให้ครบกี่นาที
15นิ่งต่อไป ยังไม่ถึงขนาดยุกยิก ที่ป้าจะต้องเพิ่ม1นาทียังไม่ถึงขนาดนั้น
คันมากแล้วอ่ะ ป้าขอเกาได้ไหม
อดทนให้ได้ เกาได้
กูสาขึ้นมาตั้งนาน
ทนต่อ ทำให้ได้
เมื่อกี้มันคันหัวเลย
สมมุติรอรถเมล์ป้าเคยรอเป็นชั่วโมง บางครั้งปุณต้องรอคนมารับ บางครั้ง ต้องรอ สถานการณ์ที่ต้องรอถ้าใจร้อนมันก็หงุดหงิดใช่ไหมแต่ถ้าเราใจเย็นหน่อยก็ ก็ อดทนให้รอไป ส่วนพี่ปุณอะเวลา ง่วงหรืออะไรจะเกาหัว จะยุกยิกนิดนึง ถ้าพี่ปุณนิ่งนิ่งกว่าเดิมได้ก็ดี เอามือขวาทับมือซ้าย การนั่งสมาธิ แบบพระพุทธเจ้าสอนก็คือ
ไม่ถนัดกับท่านั่งเนี่ย
นี่ มือขวาทับมือซ้ายแบบนั้นแหละถูกแล้ว
ป๊าไม่ถนัดท่านั่งอ่ะ
ถูกแล้ว
ฉันนั่งเขียนขาคุณอ่ะ
ครับ ไม่เป็นไรลูกยืดตัวตรง
ไม่ถนัด
น้องปินนี่อาจจะต้องเพิ่ม1 นาทีแล้วเริ่มยุกยิกอะ ขึ้นไปนั่งข้างพี่ปุณก็ได้ไปถ้าเมื่อยก้นไป เปิดตาได้
อย่าเปิดตา อย่าเปิดตาด้วย
หมายถึงน้องปิน
<coughs> มาถึงแม่เปิดตา
เอา ทำต่อ ให้ครบ15 นาที อย่าเอาดุกดิกมาวอกแวก ผ่านแล้ว7 นาที เป็น7 นาทีที่เก่งมาก ผ่านครึ่งทางแล้ว
ทางที่ไหนเขาเองอยู่บางที แล้วก็
15 ตอนนี้ 7.30 แล้ว ผ่านครึ่งทางพอดี เริ่มเกา ใกล้ได้บวกแล้ว หายใจเข้าพุทหายใจออกโท หายใจให้ยาวกว่าปกติ ให้ลึกกว่าปกติหน่อย อย่าให้ใครว่าเราสมาธิสั้นได้ อดทน รอคอย ไม่พูดแทรก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูด ไม่ให้เกียรติคนอื่น
9 นาทีแล้วใช่ไหม
8.19 ไม่ต้องถาม นั่งอย่างเดียว พี่ปุณยืดตัวตรงมือขวาทับมือซ้าย ยืดอีก
ไม่ได้นะ
งั้นแหละยืดเข้า
เอานี้ได้ไหมอ่ะ
เกิดมาสูงก็อย่าไปก้มมาก นิ่งหน่อย เริ่มละ เริ่มเกาตาละ ไม่เอา ไม่เอาเจ็บ เพิ่มคนละ1 นาทีเป็น16 ผ่านแล้ว10 นาที ขอให้พี่ปุณกับน้องปินเป็นคนดี ถ้าไม่ได้ทำความชั่วก็
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ชอบ
ถ้าไม่ได้ทำความดี ก็อย่าทำความชั่ว อย่าทำความชั่วทั้งกาย
หยุด
วาจา การพูด และก็ใจ อย่าคิดชั่ว อย่าอิจฉาคนอื่น พอใจในสิ่งที่เรามี พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่บุญปินมี ไม่ต้องอยากได้อยากมีของคนอื่น เขามีก็มีไป เรามีความสุขในใจเรา พี่ปุณอดทนอีกนิดลูก พยายามอย่าเกามาก
ทำอะไรเข้า
เวลาพี่ปุณฟุ้งซ่านจะเกาหัวเกาหูเกาขาเกาทั้งตัว
ไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
กำลังจะเข้า12ละ
มันยิ่งหน้าเลย
ครับ
แบบมันหายชาแล้วอะ
เริ่มบ่นบ้าอาจจะเพิ่มอีก1 นาทีนะ เหลือ4 นาทีละ 16 นาทีอยู่ไม่ไกล บุญปินทำได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้ว เหลืออีก3 นาทีครึ่ง เหลือ3 นาทีคุณปินทำได้ คุณปินรอคอยได้ คุณปินใจเย็นกว่าเดิม ลูกรู้ไหมพระสงฆ์ที่เข้าไปธุดงค์ในป่าเขานั่งเป็นวันเลยนะป้าเหลือเชื่อเหมือนกันนะ ทำไมเขานั่งได้เขาไม่เข็ดหลังเมื่อยขาบ้างเหรอ เขาฝึกจนจิตใจนิ่งพอสมควร ฝึกไว้ ทำไมพระสงฆ์เขานั่งได้เป็นวัน เรานั่งได้1 นาทีก็ยกเงกยกเงกคันหัวคันมือคันเท้า เห็นไหมเห็นไหม
ถามหน่อย กี่นาทีแล้ว
ไม่ต้องถาม14แล้วไม่ต้องถามแล้ว เดี๋ยวถ้ายุกยิกอีกนิดนึงจะเป็น17นะ อดทนให้ได้2 นาทีสุดท้าย ห้ามเกา2 นาทีนี้เกาป๊าจะเพิ่ม1ห้ามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าป๊าจะเพิ่ม1เหลือนาทีครึ่ง สำเร็จ 16 นาที เยี่ยมมาก
ฉีดแล้ว
ขามันชาเลยเล่นไม่ได้แล้ว
ทำได้เว้ย